มื่อวานนี้อย่างที่เราแจ้งไปนะครับ กระทรวงสาธารณสุขจัดประชุมหารือกับตัวแทนของสำนักองค์กรด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ
และก็รวมถึงสำนักจุฬาราชมนตรี มาประชุมกันหลายสมาคมองค์กรด้านการท่องเที่ยว และก็รวมถึงตัวแทนสำนักจุฬา หลังจากมีการประกาศให้โรคเมอร์สหรือว่า ทางเดินหายใจตะวันออกกลาง เป็นโรคติดต่ออันตราย อันลำดับที่ 7เนี่ยนะฮะซึ่งจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้น
ใช่ค่ะ
บทสรุปนั้นเมื่อวานนี้ อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโสภณบอกนะครับว่า มีคำแนะนำสำหรับผู้เดินทางและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปประเทศที่เป็นแหล่งระบาดของโรค จากข้อมูลที่มีในปัจจุบันกลุ่มเสี่ยงที่จะมีอาการป่วยรุนแรงก็คือ
ผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานโรคปอดเรื้อรังโรคไตวายหรือผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำและก็ผู้สูงอายุนะคะ
คำแนะนำก็คือ
ควรจะหลีกเลี่ยงคำแนะนำก็คือให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปค่ะหนึ่งก็คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะจะเข้าไปในสถานพยาบาลในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรค
อันนี้คือกลุ่มที่จะไป
ค่ะ
แต่กลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงเลยอย่างที่บอกนะครับคนมีโรคประจำตัวคือเบาหวานปอดเรื้อรังไตวาย
ภูมิต้านทานต่ำผู้สูงอายุ
กลุ่มนี้คำแนะนำคือหลีกเลี่ยงการไปประเทศที่มีการระบาดซึ่งตอนนี้ก็คือเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ กลุ่มที่สองก็คือบุคคลทั่วไป องค์การอนามัยโลกยังไม่ให้คำแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็คือ1
ถ้าไม่จำเป็นให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานพยาบาลช่วงที่มีการระบาดของโรค 2. หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจหรือว่าผู้ที่มีอาการไอหรือจาม 3. หลีกเลี่ยงการเข้าไปหรือเข้าไปสัมผัสกับฟาร์มสัตว์หรือว่าสัตว์ป่าต่างๆหรือดื่มน้ำนมดิบโดยไม่ผ่านการฆ่าเชื้อโรคโดยเฉพาะน้ำนมอูฐซึ่งอาจจะเป็นแหล่งรังโรคของเชื้อเนี่ยนะคะ
4
4. ปฏิบัติตามสุขอนามัยกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่
ถ้ามีอาการไข้ไอจมูกนี่ไอมีน้ำมูกอันนี้ข้อ5เจ็บคอ
ให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสคลุกคลีกับคนอื่นนะคะจะได้ลดการแพร่กระจายของเชื้อเมื่อไอหรือจามให้ใช้กระดาษชำระปิดปากและจมูกทุกครั้งและให้ทิ้งกระดาษชำระที่ใช้แล้วลงในถังขยะที่ปิดมิดชิดแล้วก็ล้างมือให้สะอาดสวมหน้ากากอนามัยข้อ
และข้อที่6
6 หลังจากกลับจากการเดินทางถ้าภายใน 14 วันมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกให้ไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
คือจะมีประเด็นซึ่งคนไทยไปเที่ยวเกาหลีนี่ต้องบอกว่าเยอะ ขณะเดียวกัน ช่วงจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีช่วงของการเดินทางไปซาอุดิอาระเบียไปแสวงบุญเนี่ยน้องไบรท์
ประกอบพิธีฮัจญ์นะคะช่วงสิงหาคมถึงตุลาคมของทุกปีเนี่ยค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเตือนกันสำหรับกลุ่มเสี่ยงอย่าไปดีกว่า
อย่าไปเลยถ้ากลุ่มเสี่ยง
ถ้ากลุ่มปกติทั่วไปก็ไปอย่างระมัดระวังมีคำแนะนำ6ข้ออย่างที่ว่า
ค่ะ
ขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานสถานการณ์ของเมอร์ส มีชายชราในเยอรมนีเสียชีวิตด้วยเมอร์สเป็นรายแรกแล้วนะครับ ผู้ป่วยวัย 65 ปีจาก ออสเตอร์คัปเปนซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเยอรมัน
มีรายงานว่าเสียชีวิตลงแล้วจากการติดเชื้อไวรัสเมอร์สนะคะถือว่าเป็นเมอร์สรายแรกในเยอรมนีที่เสียชีวิตค่ะ
มีรายงานระบุว่าชายชราคนนี้ติดหลังจากไปเที่ยวในตลาดค้าสัตว์แห่งหนึ่งในตะวันออกกลางเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งหลังตรวจพบว่าติดเชื้อเจ้าตัวเข้าโรงพยาบาลแล้วก็รักษาจนหายแล้วก็ตรวจไม่พบเชื้ออีกแต่ปอดได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะจากอาการเชื้อเลยทำให้มีอาการปอดอักเสบอีกครั้งเมื่อ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาและที่สุดก็เสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่เยอรมันย้ำว่าไม่มีใครติดเชื้อต่อจากผู้เสียชีวิตรายนี้
แล้วก็โอกาสที่เชื้อจะแพร่ถึงกันมีน้อยมาก
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้
ใช่
ขณะที่เกาหลีใต้สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานข้อมูลล่าสุดพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสเมอร์สแล้วอย่างเป็นทางการเนี่ยเพิ่มอีก8ราย
แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะตัวเลขก็ยังคงอยู่ที่19รายสำหรับผู้เสียชีวิต
เสียชีวิตที่เกาหลีใต้เนี่ย19รายแถลงการของกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ระบุว่า
ค่ะ ผู้ป่วยรายใหม่4รายติดเชื้อจากห้องฉุกเฉินของศูนย์การแพทย์ซัมซุงในกรุงโซลค่ะซึ่งขณะนี้ปิดทำการลงชั่วคราวแล้วนะคะเพราะว่ากลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคแล้วก็มีคนติดเชื้อจากจุดนี้เยอะ
ตอนนี้เนี่ยมีโรงพยาบาล 83 แห่งในเกาหลีใต้
ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสตัวนี้นะคะเพราะว่าไม่รู้มาก่อนว่าผู้ป่วยที่ไปรับการรักษานั้นติดไวรัสเมอร์สหรือว่าเป็นพาหะของโรค
ประเด็นก็คือว่าบางคน อาจจะอาการไม่มากนักแล้วสามารถที่จะแพร่เชื้อได้
ค่ะ
สำหรับคนที่มีภูมิต้านทานดีเนี่ยนะฮะ กระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้รายงานว่าขณะนี้มีผู้ป่วย 124 รายยังอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ในจำนวนนี้ 18 รายอาการยังไม่คงที่นะคะส่วนจำนวนคนที่ถูกกักบริเวณตอนนี้มีทั้งสิ้น 5,500 รายค่ะ
นอกจากเรื่องของคนเกาหลีใต้เองแล้วเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการเกาหลีใต้บอกด้วยนะครับว่าได้กักตัวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่เกาหลีใต้จำนวนหนึ่งที่แสดงอาการของคนติดเชื้อเมอร์สโดยไม่เปิดเผยจำนวนและสัญชาติแต่เกียวโดนิวแห่งญี่ปุ่นรายงานว่ามีคนต่างชาติ 20-30 คนถูกทางการเกาหลีใต้กักตัวอยู่ในขณะนี้ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ระบุว่าได้แจ้งต่อสถานทูตของต่างชาติเหล่านั้นแล้วว่า
ทางการเกาหลีใต้กักตัวพลเมืองของประเทศเหล่านั้นเอาไว้นะคะแล้วก็ประสานกับสถานทูตอย่างใกล้ชิด ขอร้องไม่ให้สถานทูตต่างประเทศเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลผู้ที่ถูกกักตัวเพราะต้องสงสัยว่าติดเชื้อไวรัสเมอร์สด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเกาหลีใต้ไม่ยอมให้ผู้ต้องสงสัยว่าติดเชื้อเมอร์สและแสดงอาการไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีหรือว่าชาวต่างชาติเดินทางออกจากเกาหลีแต่มีบางรายที่เดินทางออกไปยังต่างประเทศระหว่างที่รอผลการตรวจเชื้อในช่วงระยะฟักตัวของเชื้อเนี่ยค่ะก็เลยทำให้มีความวิตกกังวลกันนะคะว่าอาจจะมีการระบาดของเชื้อเมอร์สเกิดขึ้นนอกเขตเกาหลีใต้ได้
แปลว่าถ้าเราไปเกาหลีแล้วเกิดไปมีอาการที่นั่น
ค่ะ
แล้วอยู่ในข่ายต้องสงสัยอาจจะถูกกักตัวเนี่ยน้องไบรท์
ใช่
เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ประเทศไทยเมื่อวานนี้ผมก็คุยกับคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาจากจุฬา ท่านก็บอกนะครับว่าอาการเนี่ยมันก็คล้ายหวัดใหญ่บางส่วน แต่อาการเด่นของมันก็คือหายใจ
ถี่คือหายใจไม่อิ่มค่ะ
ถี่คือหายใจหอบเร็วคือหายใจไม่อิ่มหายใจไม่สะดวกอาการจะลงที่ปอดค่อนข้างเร็ว ส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตเกิดจากการหายใจไม่ได้เหมือนคนจมน้ำตาย
อืมค่ะ
นะ นอกจากนั้นอาการเสริมของมัน ยังมีเรื่องเกี่ยวกับที่อาการบางอย่างเกี่ยวกับเลือดไปคล้ายกับไข้เลือดออก ทำให้การวินิจฉัยเนี่ยยาก
ค่ะ
นอกจากนั้น อาการบางส่วนยังไปลงที่ไต
อืม
ผู้เสียชีวิตบางรายมีอาการไตวาย
ค่ะ
และมีความสัมพันธ์กับเบาหวาน เพราะฉะนั้นจึงมีคำแนะนำว่าผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวกับเบาหวานไต
โรคปอด
อย่าเดินทางไปดีกว่า
ใช่ค่ะ
รวมถึงโรคปอดจะเห็นนะฮะ1ปอด2ไต3เบาหวาน
ค่ะ
ความน่ากลัวของมันแต่ก็ต้องไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปก็คือว่า ระยะของการแพร่เชื้อแน่นอนว่ายิ่งอาการรุนแรงยิ่งแพร่เชื้อ แต่ ในระหว่างที่อาการยังไม่รุนแรงอาจจะยังแพร่เชื้อได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นความหวั่นวิตกแต่ขณะนี้มาตรการป้องกันของเราก็ทำเต็มที่เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ตามดูกันต่อนะครับเรื่องนี้ประมาทไม่ได้จริงๆเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวกลับมาว่ากัน